ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ เอาละครับผมก็เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดแพ็กกันนะกับ Speed Star นะครับ Speed Star ก็เป็นโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะครับที่ถูกพัฒนาโดยคนไทยนะครับผมแล้วก็บอกได้เลยว่าโอ้โหโปรเจกต์นี้ก็คืออยู่บน Harmony Chain ด้วยนะครับ ซึ่งแบบว่าเป็นอ่าเป็น chain ที่ผมเป็นแฟนอ่าตัวยงเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้อ่าตัวโปรเจกต์เนี่ยเข้าสู่ช่วง Genesis Sale แล้วนะครับ แล้วก็อ่าเราสามารถที่จะซื้อม้าได้ในช่วงแรกๆนะสำหรับโปรเจกต์ Speed Star นะครับผมก็คือเราสามารถที่จะเอ้ยโดยคร่าวๆเนี่ยตัวโปรเจกต์เนี่ยก็คือว่าจะมีการในภาพใหญ่ๆนะครับจะมีการแบบเอ้ย support ผู้เล่นทั้งหมดใน สี่ กลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็น Investor ก็จะเป็นลักษณะของคนที่เล่นเป็นแบบเป็นเจ้าของคอกม้านะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับการทำเรื่องของการ breeding นะครับ therapist นะครับผู้รักษาม้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีทั้งจ็อกกี้คนแข่งนะครับแล้วก็มีเทรนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่มีการ support ผู้เล่นใน สี่ กลุ่มนะครับอ่าก็นี่ครับในการซื้อเนี่ยจะมีแพ็คอยู่หลาย ๆ แบบนะนี่ครับเป็นแบบแพ็คพื้นฐานนะคือ White Horse Pack นั่นเองนะครับ White Horse Pack ก็จะเป็นอ่าแพ็คที่อ่าได้รับมาได้ หนึ่ง ตัวนะครับผมแล้วก็มีอยู่ตอนนี้มีขายอยู่อีก สี่พันสามร้อย ในสต็อกนะครับใช้ Harmony One อยู่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก วันนะครับก็ตอนนี้ Harmony One ก็ราคายังถือว่าไม่แพงมากนักนะครับก็ถือว่าดูโอเคนะเอาละครับอันนี้เป็น Race Pack นะครับ Race Pack ก็อันนี้คือเราจะได้ม้า สาม ตัวนะครับแล้วก็จะได้ เนี่ยครับก็ยังมีแพ็คนี้อีก ห้าร้อย แพ็คนะครับแล้วก็แพ็คใหญ่ที่สุดนะครับผม Ranch Pack นั่นเองนะแพ็คนี้ก็จะได้มาทั้งหมด หก ตัวนะครับแล้วก็โอ้โหมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็คือว่าจะใช้ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย Harmony One นั่นเองนะครับโอ้แพ็คนี้มีอยู่ประมาณสักแบบโอ้สองร้อยสามสิบสี่ แพ็คนะครับก็ใน Ranch Pack เนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบมีทั้งม้า หก ตัวแล้วก็มีทั้ง Stable มาให้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะนี่แล้วผมก็อ่าทำการกดไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะอ่าเจอแพ็คใน bundle อยู่นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ unpack กันนะครับอ่าไปเดี๋ยวเรามี stable pack อยู่หนึ่งอันแล้วก็มี White Horse อยู่สองตัวนะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าม้าที่เราได้มาจะเป็นม้าแบบไหนกันนะรุ้นนะครับชูแวบชูแวบโอ้โหกราฟิกสดใสนะฮะฉีกพัวออกมาเจ้าม้า ม้า ไอ ดี สี่เก้าเก้าแปด โอ้โห <laughs> ฟุ้งฟิงมุงมิง โอ้โห นี่มีชื่อไหมเนี่ย เป็นแบบ rarity ระดับ rare นะครับ สีเขียวนะครับ เป็นม้าตัวเมียนะฮะ โอ้ shader เป็น mono body ด้วยนะครับ โอ้ ซึ่งเจ้าม้าแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีแบบเอ้ยคุณลักษณะอ่ารูปรูปร่างทางกายภาพที่แตกต่างกัน แล้วก็รู้สึกว่าในตัวแต่ละตัวเนี่ยมันสามารถเอาไปทำในเรื่องของการ breeding ด้วยนะครับ สามารถทำ level ได้มากสุด สิบห้า นะ แล้วก็มีค่า stat ต่างๆ ที่จะมีความจำเป็นนะครับในการเอาไปลงแข่งได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าม้าแต่ละตัวเนี่ยพอเอาลงแข่งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะสามารถที่จะแบบมีลักษณะคล้ายๆกับระบบที่ทำขึ้นมาเพื่อ scholar นะครับ อย่างเช่นแบบให้ผู้เล่นที่จะมาเล่นในสายจ็อกกี้เนี่ยสามารถที่จะแบบยืมม้าไปเพื่อแข่งขันอะไรอย่างนี้ได้นะครับ อ่า ก็นี่ครับ attribute อ๋อ นี่มีความสามารถในการอะไรนะ ลุยหญ้า ลุยอะไรอย่างเงี้ย grass dirt clay snow โอ้โห แบบนี้ด้วยครับ temper มีความเกลีมีความเกลี้ยกล่อม เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะ เดี๋ยวเรามา unpack ม้าตัวที่ สอง กันนะครับปึ๊บ นี่ดูซิ ได้ม้ามา สอง ตัวนะฮะพรึบพรวดเฮือสีเทาแบบนี้ common <laughs> ดูแฟนซีจัดๆนะตัวนี้นะฮะอ่าอันนี้เป็นม้าเพศผู้นะครับผมเป็น mono furs อีกแล้วนะฮะ แล้วก็โอ้ stat ก็คือมี stamina speed dex โอ้โห ก็ได้ rare มาหนึ่งตัวนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลอง unpack stable กันหน่อยดีกว่านะฮะ stable ที่เราได้เนี่ยเป็นยังไงเนาะปึ๊บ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 พรวดฟิวเป็น stable บ้านๆนะ <laughs> common นะครับ plot size สอง สองคูณสี่นะก็เป็นครอบครัวมาเล็กๆได้นะครับ นี่ครับก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับโปรเจกต์ Speed Star นะโปรเจกต์ของคนไทยเรานั่นเองนะฮะก็โอ้โหดูจากกราฟิกแล้วก็เป็นงานที่มีคุณภาพเลยทีเดียวนะครับก็เพื่อนๆที่ อยากให้กำลังใจนะครับผม dev ชาวไทยนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับเข้าไปที่หน้าเพจหลักนะครับ Speed Star นะฮะแล้วเขาก็จะมีกิจกรรมพวก AirDrop อยู่เรื่อยๆด้วยนะครับก็ เพื่อนๆก็สามารถจะติดตามได้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Speed Star นะครับเดี๋ยวเราก็เจอกันใน Two Noobs GameFi วิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย